สวัสดีครับนนจาก Albatros นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ วิธีการเลือกโปรแกรมนะครับเคลือบเซรามิกกับทางร้าน Albatros นะครับ เนื่องจากว่าแพ็กเกจเฉพาะเคลือบเซรามิกนะครับยังไม่รวมการให้บริการอื่นๆนะครับ เรามีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ก็มี สี่ แพ็กเกจเข้าไปแล้วนะครับ บางทีส่งลิงก์ข้อมูลรายละเอียดไปให้เพื่อนๆอ่านดูเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะฮะแต่อาจจะยาวนะฮะอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายรายละเอียดแต่ละโปรแกรมนะครับคร่าวๆแล้วก็วิธีการเลือกโปรแกรมให้เหมาะสมกับความต้องการ ของเพื่อนๆเองนะครับ รวมถึงการใช้งานด้วยนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของแต่ละโปรแกรมหลักๆก็จะมี สาม เรื่องนะครับ ก็จะแยกไว้ให้นะฮะว่าต้องการแบบไหนแล้วก็ใช้งานแบบใด ควรจะเลือกโปรแกรมไหนอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ตรงจุดนะครับ อันแรกก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องน้ำยานะครับ เราจะมี สี่ เกรด อันนี้ตรงๆตัวเลยชัดเจนเลยนะครับก็ตั้งแต่ Ceramic Starter Ceramic Plus นะฮะ สิบ เอช High Gloss นะฮะ สิบ เอช Resin นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ อันที่สองก็เป็นเรื่องการเตรียมผิวนะครับ รวมถึงการรับประกันการเตรียมผิว ความหมายก็คือว่าเราจะมีการเตรียมผิวให้สอง สองแบบ จริงๆการการเตรียมผิวมันมี สาม อย่าง มี wet look นะฮะ การขัดชะเงา ขัดลบรอยก็แล้วกันฮะ ขัดลบรอยขนแมว แล้วก็ขัดลบผิวส้มนะซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับความต้องการในเรื่องความเงาในระดับไหนนะครับ การขัดแต่ละแบบใช้เวลาต่างกันเยอะมากนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองทำความเข้าใจดูจะได้เข้าใจนะว่าเราควรต้องการแบบไหนนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องการดูแลหลังการขายนะครับ การดูแลหลังการขายเนี่ยจริงๆมันมีหลายศัพท์มากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสับสนด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างที่ร้านเนี่ย ทุกแพ็กเกจในการดูแลหลังการขายเนี่ยเราเก็บเงินลูกค้านะครับ จะเรียกว่า recoat หรือการเคลือบใหม่ จะเรียกว่า maintenance service maintenance หรือจะเรียกว่า boot up reload อะไรก็ได้ มันมีหลายศัพท์นะครับ ถ้าตีความง่ายๆคือการบำรุงรักษาหรือการทำใหม่อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาไล่แต่ละโปรแกรมเลยว่าแต่ละโปรแกรมมีข้อแตกต่างอะไรอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่โปรแกรมแรกก่อนนะครับ Ceramic Starter หรือ Spec Showroom นะครับ โปรแกรมนี้ราคาถูกนะฮะ ห้าพันเก้าร้อย ก็คือฟื้นฟูขัด พี ซี เอส เต็มระบบนะครับ ประกันให้หนึ่งปีด้วยนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็เป็น เก้า เอส Standard นะครับ เก้า เอส Standard นะครับ แล้วก็มีการปรับผิวก็คือการขัดลบรอยขนแมวให้เต็มระบบ ส่วนในการดูแลหลังการขายเนี่ยจะเป็นการทรีทเมนต์หรือการบำรุงรักษานะครับ แล้วก็มีการเคลมชิ้นงานประกันเคลมชิ้นงานให้จากกรณีที่ทำสีมานะครับ ราคาก็จะค่อนข้างถูกเลยครับ ห้าพัน กว่าบาท จนถึง แปดพัน กว่าบาทสำหรับ หนึ่ง ปีนะฮะ ถ้าดูแล สาม ปีก็จะเพิ่มไป สี่พัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ โปรแกรมนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมจัดมาเพื่อสำหรับรถเก่ามากกว่า รถเก่ามากกว่า เพราะว่าการดูแลหลังการขายเนี่ยรถใช้งานจริงๆเนี่ยการดูแลหลังการขายเนี่ยอาจจะไม่สุดเหมือนแพ็กเกจอื่นๆ คือไม่ได้มีการเคลือบใหม่ทั้งคันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบว่าเอ๊ะเราต้องมาขัดสีเต็มระบบคันหนึ่ง สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน อย่างเงี้ยครับทำเคลือบแก้วไปเลยดีกว่า ห้าพันเก้าร้อย ผมก็คิดอย่างนี้ให้จบจบ ห้าพันเเก้า ประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่างานขัดที่นี่ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับอ่าก็ถือว่ามาบิวสีด้วยแล้วก็มาเคลือบเซรามิกด้วยประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจนี้ น่าจะเหมาะกับรถที่ใช้งานมาแล้วหมองขนแมวเยอะๆอ่ามาทำเคลือบแก้วเลย รวมขัดสีให้ด้วยนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจแรก อันที่สอง Ceramic Plus นะครับ ก็น้ำยาจะเป็น Ceramic Plus นะครับ ก็ความแข็งเท่ากันแต่องศาการไล่น้ำจะดีกว่าโปรแกรมแรกนะครับ อันเนี้ยการเตรียมผิวเหมือนกันก็คือการขัดแบบ preset เรายังไม่ลบผิวส้มนะฮะก็อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเราได้รถใหม่จากโชว์รูมขึ้นมานะครับรถที่ออกจากโชว์รูมใหม่ๆอาจจะเงากว่านิดหน่อยเพราะว่าการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส หรือการขัดรอบรอยขนแมวเนี่ยผิวส้มมันจะตื้นลงนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับก็จะทำให้ความคมเงาก็ดีขึ้น แต่ว่านิยามว่ามันเงาประมาณรถเราออกจากป้ายแดงมาเสมอ เพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าการดูแลหลังการขายเนี่ยเรามีการ recoat ให้ แล้วก็มีการประกันชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนทุกกรณีนะครับทำใหม่ให้ปีละสองครั้ง แล้วก็เคลมชิ้นงานไม่จำกัดเพราะการดูแลหลังการขายแบบนี้ท่วมเลย รับประกันว่าถ้าสมมติซื้อแพ็กเกจสามปีห้าปี ตลอดระยะเวลาที่รับประกันความเงาไม่ตกเลย แน่นอนจากวันแรกที่ทำไป นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะคมไม่สุด อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แหมไม่ได้ฉันไม่ได้ต้องการความเงาแบบจัดๆอยากคงสภาพในรถลักษณะเหมือนรถป้ายแดงเนี่ยตลอดเวลาก็เลือกเป็นแพ็กเกจ Ceramic Plus ได้นะก็ราคาก็อยู่ประมาณตั้งแต่เกือบหมื่นนะจนถึงประมาณระยะเวลารับประกันตามไซส์รถจะไปถึงสองหมื่นประมาณเกือบหมื่นถึงสองหมื่นถ้ารับประกันห้าปีนะฮะก็ตามไซส์รถด้วยตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถแวนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่สองนะครับฉะนั้นแพ็กเกจที่สองก็รถใหม่ก็ใช้ได้รถเก่าใช้ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถดูแลหลังการขายได้ทั่วถึงต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับมาต่อที่โปรแกรมที่สามนะครับอันนี้สมัยก่อนนี่เป็นโปรแกรมยอดฮิตเลยนะครับก็คือ Ceramic High Gloss ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า High Gloss ความหมายของเรา High Gloss นี่ผมเข้าใจว่ากลุ่มเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ ใช้ศัพท์นี้นะฮะ Ceramic High Gloss ก็ตรงตัวเลยฮะ High Gloss เงาจัดเงาสูงนะฮะคือ Ceramic High Gloss ก็เป็นเรื่องน้ำยาก่อนน้ำยาจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ สิบ เอช แล้วนะครับแล้วก็เราเรียกเทคโนโลยีมันว่า Oleophobic Effect Oleophobic Effect คืออะไรก็จินตนาการง่ายๆคล้ายๆหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ที่ยังไม่ได้ติดไอ้ฟิล์มกันรอยหน้าจอมานะฮะ สังเกตไหมเราจะเวลา touch screen หน้าจอโทรศัพท์มือถือมันจะลื่นๆเนียนๆนุ่มๆมือเวลาเกิดคราบนิ้วมือแล้วเนี่ยเอาผ้าธรรมดาเช็ดๆออกเกลี้ยงเลยไม่มีมลภาวะมาจับได้เลย นะครับก็คือเนี่ยแหละเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Oleophobic Effect มีความลดแรงเสียดทานไม่ชอบมลภาวะนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีของมันนะครับแล้วก็การเตรียมผิวนะครับการเตรียมผิวก่อน ก่อนเคลือบเนี่ยเราเรียกว่า mirror finish นะครับก็คือการเตรียมผิวให้เป็นกระจกนะฮะมี before after ให้ดูอย่างนี้นะครับมันจะทำให้รถเงามากทำออกไปแล้วเนี่ยนะครับสมมติเอารถมาจากโชว์รูมเอามาทำเสร็จเอาไปจอดที่เดิมที่โชว์รูมอะตายกันทั้งโชว์รูม นะครับ เพราะมันเงา มันจะเงาแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเทคนิคการเตรียมผิวแบบนี้นะครับ เป็นเทคนิคการเตรียมผิวชั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ก็เตรียมผิวแบบนี้ แล้วก็การปกป้องแบบนี้ ส่วนหลังการขายก็ทุ่มๆเหมือนโปรแกรมที่แล้วครับ แต่มันจะคงไว้ด้วยอะไรฮะ คงไว้ด้วยความเงาจากแลกเกอร์ของเรา ผมสมมติฐานอย่างนี้ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องการเคลือบซ้ำนะครับ เมื่อเราเอารถไปใช้งานโดนมลภาวะเล่นงานก็อาจจะมีมลภาวะมาปกคลุม อาจจะมีหมองบ้างอะไร อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะครับ ตัว แลกเกอร์หรือ clear coat หรือเราเรียกว่าแลกเกอร์นะฮะ มันมีความเงาในตัวของมันเองแล้ว อาจจะมีมลภาวะมาปกคลุม เมื่อเข้ามาตอน service แล้วก็ใช้วิธีการชักเงา แล้วก็เคลือบซ้ำมันก็ยังเป็นกระจกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเมื่อซื้อแพ็กเกจนี้ในระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี มันก็จะเงาคงอย่างเงี้ยตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือตัว Ceramic High Gloss ครับ โปรแกรมสุดท้ายนะครับ ปัจจุบันก็ต้องเป็นโปรแกรมยอดฮิตในปัจจุบันเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมานะครับ Premium Super Resin เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เนี่ยฮะหนึ่งน้ำยาของมันเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าเป็นระบบ Self Healing Effect ก็คือสามารถฟื้นฟูริ้วรอย ต้องบอกริ้วรอยอ่อนๆนะฮะด้วยตัวของมันเองได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปวิดีโอด้วย เวลาเราโดนรอยขีดข่วนบางๆเวลามันเจอความร้อนแสงแดดบ้านเราเนี่ยครับมันสามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยด้วยตัวของมันเองได้นะครับ อันนี้คือระบบ Self Healing Effect นะครับ นอกจากนั้นในการเตรียมผิวก็เช่นเดียวกันครับ เราเป็นการปรับผิวให้เป็นกระจก เพราะฉะนั้นรถสีเข้มก็น่าจะชอบโปรแกรมนี้กันนะครับ ที่หลังๆมาเพื่อนๆบอกต่อกันมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นแพ็กเกจนี้กันนะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรมีของแถมอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นที่นิยมกัน นอกจากนั้นเนี่ยระบบ Self Healing แล้วนะครับฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองแล้วนะครับ มีการเตรียมผิวให้เต็มระบบ มีการรับประกันผิวส้มให้ด้วยนะครับ เวลาไปเคลมสีมาใหม่เนี่ยฮะเรารับประกันให้ด้วย สมมติต้องไปเคลมสี ทุกคนไม่อยากให้เกิดหรอกแต่เคลมสีมาแล้วก็เกิดผิวส้มอีก เราก็มีการปรับสภาพให้มันกลับมาหล่อเหมือนเท่ากันทุกชิ้น แล้วก็ coat ใหม่ให้ นี่คือการรับประกันระยะยาวๆนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าในระยะเวลาที่ให้เราดูแลรถของเพื่อนๆ สาม ปี ห้า ปีเนี่ยงานจะไม่มี drop ไม่มีตกเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโปรแกรม Super Resin เนี่ยนะครับเรามีเคลือบภายในพรีเมียมให้ด้วย อันนี้จริงๆแหมเนื่องจากเราทำเยอะนะฮะ ตั้งแต่ body ไฟหน้าไฟท้ายกระจกไล่น้ำพลาสติกรอบคันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ อันนี้เยอะแล้วนะครับ จริงๆมันมีไฮไลท์อีกอันนึงซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพียงแต่ว่าแหมบางทีมันยาวมากจน เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้ก็สำคัญก็คือภายในพรีเมียม ภายในพรีเมียมเนี่ยเราเคลือบให้ด้วยภายในพรีเมียมคืออะไรนะครับ ก็คือเนี่ยฮะ คอนโซลนะฮะที่เป็นพลาสติกแผงข้างประตูทั้งหมด เบาะตรงขอบพลาสติกทั้งหมด ทั้งภายในรถทั้งหมดนะครับ เรามีตัวบำรุงรักษาและก็การปกป้องด้วยน้ำยา interior พรีเมียมให้นะครับ ตัวนี้โอ้โหทนดีมาก พวกกางเกงยีนเนี่ยทนดีมากนะครับ ครีมกันดงกันแดดที่ใช้กันนะครับ อาจจะทำให้เบาะโดยเฉพาะถ้าเป็นเบาะหนังแท้เนี่ยอาจจะไปซึมเข้า หรือไปทำชั้น top ของหนังนะครับ อาจจะให้เกิดความเสียหาย ตัวนี้ปกป้องได้ดีมากครับ อันนี้คือตัวภายในพรีเมียมที่แพ็กเกจ Super Resin เนี่ยเราทำให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นภายในพรีเมียมเนี่ยจะค่อนข้างจะครบนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นโปรแกรมนะฮะผมก็ให้ดูรายละเอียดราคาประมาณเนี้ยให้ดูไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ทีนี้คลิปนี้อาจจะเป็นการอธิบายโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ซึ่งราคานี้ที่ผมลงไว้เนี่ยอาจจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ จริงๆเรามีแพ็กเกจที่ในหมวดการปกป้องอื่นๆ ที่สามารถเอาไปเสริมได้นะครับ เช่นเทคโนโลยีในการป้องกันสนิมใต้ท้องรถ Premium Undercoating ที่เราทำกันจริงๆในกลุ่ม Armor หรือว่าในร้าน Albatros เนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นผู้นำในเรื่องการปกป้องแบบครบวงจรกันแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้เรามีการทำสเปรย์ damp นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เพื่อนๆ น่าจะชื่นชอบกันเลยครับ ผมทดลองมาแล้วนะครับ ก็คือ damp เก็บเสียงเพื่อให้เสียงไม่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ เสียงยางเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ทดลองมาแล้วนี่โอ้โหรถญี่ปุ่นนี่เงียบลงพอๆกับรถยุโรปเลย และการขับขี่ก็มั่นใจขึ้นนะครับ อันนี้ผมทำทดสอบด้วยตัวเองมาหลายคันแล้วนะครับ มั่นใจได้ว่าเอามาใช้งานแล้วเกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจเรื่องนี้เดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องการป้องกันเสียงนะครับ ป้องกันเสียงเพื่อเกิดความมั่นใจในการขับขี่นะครับ สบายหูด้วยฟังเพลงเพราะๆดีกว่าอย่างนี้นะครับ ก็จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบเพราะฉะนั้นโปรแกรมเคลือบเซรามิกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจทำเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะโทรหาเพื่อนๆด้วยตัวเองเพื่อสอบถามข้อมูลการใช้งาน เพื่อจะแนะนำให้มันตรงจุดทั้งความต้องการเรื่องความเงานะครับ ทั้งเรื่องการปกป้องตามการใช้งานนะครับ ทีนี้ผมมักจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ว่าตั้งงบไปเท่าไหร่เอ่อจริงๆไม่ใช่อะไรนะครับ ก็อยากจะถามงบประมาณก่อนแล้วก็การใช้งานแล้วก็เอามารวมกันเอามารวมกัน แล้วก็จะได้แยกว่าเอาตัวนี้ควรจะใช้อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินเราไม่ต้องติดทั้งคันเราติดเฉพาะบางจุดที่มันมีความเสี่ยง บางคันบางคนใช้ในเมืองอย่างเงี้ยผมก็เอ๊ะบางทีฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินก็อาจจะไม่จำเป็น บางคนออกอาทิตย์ละครั้งก็ติดเฉพาะจุดเสี่ยงบางจุด บางคนออกตลอดเลยก็อาจจะต้องติดจุดเสี่ยงเพิ่มหน่อยนะครับ แล้วฟิล์มก็มีหลายเกรดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าดีที่สุดก็คือเราคุยกันปรึกษากันบอกความต้องการบอกงบประมาณ ผมก็จะจัดเซตให้ตรงกับความต้องการให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับงั้นผมก็จะมักจะถามเรื่องงบประมาณไว้นะครับ แล้วก็จะขอเบอร์โทรเพื่อปรึกษากันก่อนดีกว่านะครับ สุดท้ายก็อย่างที่บอกครับพูดคุยกันแล้วนะครับ มีเวลาก็ไม่ต้องรีบตัดสินใจมาหาเราโดยตรงก็ได้นะครับ ลองเข้ามาพูดคุยกันก่อน มาดูรายละเอียดกันก่อน มาดูผลงานกันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจรับบริการกับเราก็ได้นะครับ วันนี้ก็ให้ข้อมูลกันประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเลือกจะทำโปรแกรมเซรามิกกับทางร้านนะครับ แต่ว่าเอ๊ะไม่รู้จะเลือกโปรแกรมไหนก็จะมีคำอธิบายไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยยังไงก็พูดคุยกันได้ สอบถามกันได้ก่อนการตัดสินใจนะครับ วันนี้ก็ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ